สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้ บ้านน็อคดาวน์โซล่าเซลล์ อี พี ที่สอง นะครับรอบนี้เป็นรอบของการวางบ้านน็อคดาวน์บนพื้นที่ผมเคยมาเท ไว้รอนะฮะอันนี้ในส่วนของบ้านน็อคดาวน์นี่ลูกค้าท่านจัดการเองนะครับผมมาดูงานให้นะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้อยู่เมืองไทยนะฮะก็ เรียบร้อยแล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับงบ สามแสน กว่าบาทยกพื้นสูงนะครับไปดูกันครับผมว่างบ สามแสน กว่าบาทบ้านน็อคดาวน์เนี่ยจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็เคลื่อนเข้าสู่ตรงฐานวางบ้านแล้วนะ นะฮะอันนี้บ้านจะยกสูงนะครับด้านล่างเนี่ยจะให้ให้เดินลอดได้นะครับตามเจ้าของบ้านที่ที่ที่สั่งมาตรงนี้ฝั่งชานบ้านครับนะตัวนี้ฝั่งตัวบ้านแล้วจะมีฝั่งโรงรถต่อไปอีก นะฮะ อันนี้ชานบ้านก็จะเป็นครัวด้วยนะครับครัวตรงนี้ อันนี้จะเป็นซิงค์ น่าจะซิงค์สำหรับ ที่ล้างจานนะฮะแล้วก็ที่วางต่างๆ อันนี้นี่อยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหมพี่ครับ นะครับวิธีตั้งแล้วก็ยกบ้านจะเป็นลอกดิน นะฮะ ยกขึ้นให้ได้ตาม ระดับนะครับ แล้วก็เขาจะต่อเสาต่ออะไรอีกทีอันนั้นก็ อันนี้วิธีนะครับวิธีผมก็ไม่เคยเห็นนะที่เขายกขึ้นอย่างนี้นะฮะ ช่างเนี่ยแค่สี่คนนะครับ
ไป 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 ขึ้นแล้ว ไปทางโน้นสุดไป ขึ้นละ พอพอพอลอกไว้ ไปวัดไปวัดไปไหนตอนไหน หลังคือดมๆเนี่ย
อันนี้สูงสูงเท่าไหร่นะพี่สองเมตรบอก
สองเมตรครับ
เสาเสาสองเมตร
ใช่ไหมหลอกออกไปนะ ก็ได้ออกงานโดด
ไม่ออกงาน
โอ้ยแต่สีซ้ำกันตัว ตัวขวนนี่เหรอ
ไปตั้งสิ่งไม่ไปตั้งใต้ได้
ขวน อยู่ใน นั่งเก็บงานเก็บ
อันนี้เสาก็ฝังน็อตใส่น็อตนะฮะ ไอ้อันนี้ข้างล่างจะยึดยังไงครับพี่
เอาเป็น
ฉากอ๋อ
ฉากยึดครับ
ฉากใหญ่ใช่ไหมเจาะกับปูนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า อันนี้หกเสาโอหกหรือแปดฮะสองสี่หก ตัวบ้านเนี่ย
น่าจะประมาณ
สอง
ว่าอันนี้ตัวประมาณแปดต้นครับพี่เพราะระเบียงข้างจะเป็นสามต้น
อ๋อครับครับ อันนี้จบงานนี้มีที่ไหนต่อไหมพี่
หน้าที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
เราจะไปไหนต่อ
จบงานนี้ไปไหนต่อครับนี่
จะไปมากินอารันครับอารัน
อ๋ออารันเนาะ
โอ้ยไม่ใช่อารันอารันไปแล้ว
อ๋อครับ
อะไรวะอยู่ข้างใน เออ
อารันที่เพิ่งกลับมาไหมวะ
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ครับอารันไปแล้ว
อ๋อเพชรบูรณ์ นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวครับผมห้องน้ำอยู่ในห้องนอน นะครับแล้วก็ประตูนี่เปิดเข้าได้สองฝั่งนะฮะเดี๋ยวประกอบ เสร็จ ตั้งเสร็จเดี๋ยวเราไป ดูข้างบนอีกทีนะฮะ เนี่ยวิธีตั้งเสาอะครับ ยกบ้านขึ้นด้วยรอกนะฮะแล้วก็เหล็ก ค้ำยันให้บ้านลอยตัวนะครับจากนั้นก็เอาเสามา
ไปทางไหน
วางก็ยึดเสา อ่ะนี่ครับผมเรียบร้อยครับตอนนี้ ช่างกำลังเก็บรายละเอียดนะฮะแลกเกอร์สีนะครับในจุดที่ ยังไม่ ครบนะครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นโรงรถครับผมฝั่งนี้เป็นโรงรถเสาสามต้นนะครับเสารวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าต้นนะครับเสา หน้าแปด นะฮะ ด้านล่างครับผมบันไดขึ้นตรงนี้นะฮะ ข้างบนมี หลังคาบันไดนะฮะ
เดี๋ยวนี้แม่มองทางแล้ว
ตัวนี้ยึดแบบฉากครับผม
แม่มองทางแล้ววันนี้นะ
ฉากสี่มุม
ลูกชายกับพ่อจะมาทางนี้
ลงรถนี่
ข้าวเตรียม
มีฉนวนกันความร้อนนะครับติดพร้อม
ตาเป็นคนใจดีนะต้นเนาะ
บางส่วนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ
อะไรกัน
ลูกค้าด้วยครับว่าต้องการแบบไหนนะฮะเขาก็จะออกแบบ ออกแบบให้ ให้ตามลูกค้าเลยนะฮะ
ไม่เคยให้เราดีไงใช่ไหมต้นใช่ไหมใช่ไหมก็ต้องอย่างนั้นเลยไหม
มันจะคนละสี
ต้น
คนละ
อาว่านะต้นต้องเล่นวอลเล่ดีกว่า
อันนี้ทีมช่างสักช่างสร้างครับผม พี่เดี๋ยวฝาก เบอร์หน่อยฮะเผื่อมีคนสนใจครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสองเนาะ
หนึ่งศูนย์หก หนึ่งสองแปดสองครับผม
ครับแล้วก็ช่องอะไรนะครับ
เอ่อช่อง YouTube เรือนไม้งามบ้านเรือนไทย
เรือนไม้งามเนาะก็
นะครับ
รับทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับเอ่อยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ <laughs> ครับ
ครับทั่วประเทศ อ่าสามจังหวัดเนาะ แล้วก็พื้นที่ที่เข้ายากเข้าอะไรก็รายละเอียดอีกทีถูกไหม
อ่าเข้ายากต้องดูหน้างานก่อน
อ๋อครับครับ
ว่ามันเข้าได้หรือเปล่า
ครับผม
ครับผม
โอเคครับระยะเวลาไอ้นี้กี่วันนะ
หมายถึงว่าประกอบหน้างานเหรอครับ
ตัวนี้ ใช่ครับ
ประกอบหน้างานห้าวันครับ
โดยโดยประมาณห้าวันเนาะ
ครับเวลาสร้างก็ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ครับผม
อ่า ก็เข้าไปติดตามได้ช่อง ตัวนี้ซิงค์นะครับอันนี้ลูก อันนี้ลูกค้าสั่งมาเองนะครับราคานี้ก็คือ ไม่ได้ติดซิงค์ให้นี่สั่งมาเองแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยในส่วนของห้องน้ำเนี่ย อ่าก็ไม่ได้ติดตัวชักโครกหรืออะไรให้อันนี้อันนี้ต้องทำเองนะครับในราคานี้ ห้องน้ำมีตัวระบายนะครับอันนี้เป็น เป็นฝ้าอยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะให้ช่าง ปูนมาปูกระเบื้องนะครับมาปูกระเบื้องแล้วก็ติดสุขภัณฑ์ต่างๆนะฮะอันนี้รอติดตามอีกที ประตูนะครับมีสองบานประตู ปลั๊กเดินมาให้ตามที่ลูกค้าบอกนะครับเดินฝัง สายมาให้ก่อนนะฮะ โซนซิงค์นะครับสวยมากครับตรงนี้ เป็นมุมที่แบบโอ้โหแบบนั่งทำงานนั่งเอ้ยนั่งทำงานกีตาร์ อ่ามุมที่แบบนั่งทำกับข้าวล้างจานตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่ซิงค์ไปอีกทีตรงนี้จะเป็น อ่าระแนงถักนะเป็นรูปไขว้นะก็จะมีช่องระบายอากาศช่องลมนะตัวนี้ไม่ได้ปิด นะครับ นะดูลายไม้นะฮะ พื้นเนี่ยลูกค้า พื้นเนี่ยทางช่างเดี๋ยวจะลงอีกทีนะครับลงอีกรอบหนึ่งนะฮะ ด้านนี้ครับผม ด้านหน้าตรงนี้จะเป็น เปล ชิงช้านะครับโยกได้นะครับ โยกได้แบบนี้นะครับไว้นั่งรับลมนะฮะ นี่ด้านในครับ อันนี้ด้านในลงเรียบร้อยแล้วสองรอบแล้วเงานะฮะ นะครับ หน้าต่างหกบานครับติดมุ้งลวดทั้งหมดนะครับหน้าต่าง ลายด้านบนสีตัวนี้ก็บอกได้นะครับอยากได้สีในอะไรยังไงก็บอกลูกค้าได้ไอ้บอกช่างได้ เขาก็จะจัดมาให้เรา ต่อไปผมก็จะติดโซล่าเซลล์ครับตรงนี้ก็คือช่างออกแบบไว้ให้สำหรับวาง แผงโซล่าเซลล์อยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็แจ้งไปว่าเราจะวางแผงยาวกี่เมตรนะครับกว้างกี่เมตรทีนี้โรงรถที่ลูกค้าทำนะครับก็ให้รองรับการวางแผงได้ด้วยนะครับดูตัวนี้ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่หน้าแปลนนะ
เอ่อตัวแปรครับ
แปรเนาะ
อ๋อแผ่นเหรอครับ
ไม้เนี่ยแปรแหละเนี่ยเออครับ เนี่ยครับแปรตัวนี้นะฮะ ซึ่งมีความถี่ สามารถที่จะ รองรับการวางแผงได้นะฮะแล้วพื้นตัวนี้นะครับ เหลือเทปูน อีก ประมาณ สี่สิบสองตารางเมตรนะฮะอันนี้ก็คือเทปิดที่หลังได้นะครับแล้วก็เอาฉาก ฝังปูนไว้เลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยึดกับไม้เสาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวครับ ลายครับผมนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนก็ก็บอกได้นะครับลายเนี่ย โอเคครับผมนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมติดตามมาดูการติดตั้งโซล่าเซลล์ตัวนี้ห้ากิโลวัตต์นะครับลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี สามร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์นะครับใช้แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับปั๊มอัตโนมัติตู้เย็น หม้อหุงข้าว นะครับ หลอดไฟพัดลมนี่ได้อยู่แล้วนะครับก็อยากติดโซล่าเซลล์ในบ้านนะครับอันนี้ผมทำระบบ off grid นะครับบ้านตัวนี้ก็คือสิบสองแผงครับสี่ร้อยวัตต์สิบสองแผง mono half cell นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ